เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ ครับป่นปลาพี่น้องไว้ทางน้องเพิ่นเนาะ ครับ หมูว่า สิตึกปากเพิ่นนี่บ่เนาะน้องแบบนี้นี่จะไปหาอยู่หากินจะไปแบบนี้
จังแหละไปเก็บหอยอยู่ในนา
เก็บหอย
เก็บหอยไปหาหน่อไม้
กราบทักทายสวัสดีเด้อสวัสดีป้อลมพี่น้องโอ้ย โอ้ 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 อืมเป็นไปสั่งพี่น้องวันนี้ โอ้โอ้ โอ้เฮ้ยพี่น้องยังไงนี่ อืม โอ้พี่น้อง แผ่นดินไหววะนี่เนาะ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ แผ่นดินไหวจักพี่น้องนี่โอ้ แต่มัน ป่าที่โท ลมพี่น้องเลยลมแห้ง แบบ ขมุกทงเชียงกันมาเลยพี่น้องเลย เนาะ มาคนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อไปพี่น้องพีเบอร์จุกขู่จุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะอ่ะมาต่อพี่น้องไม่ตะกี้พุ่นมานี่ ลมแห้งพี่น้องเลย หกผ้าจะพักถือว่าบ่อยเนาะ เถือบเถือบเถือบอยู่ ฮะน้องนี่ก็ทางหนวดก็ได้เข้ามา อ่าอีกหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเนาะเข้ามาเป็นเคสเคสใหม่พี่น้องเนาะก็ เข้ามาอ่า ไปเข้ามาไป นะไปถามไปไทยเพื่อนพี่น้องเนาะก็ยังแต่ผมยังท่านหูชื่อเพื่อนพี่น้องจะว่าชื่อจังใดเนาะเห็น ก็เห็นทั้งอ่าเพื่อน มีคนแนะนำเนาะให้มาเบิ่งแน่ว่าแต่นะพี่น้องเลยเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องลมแห้งขนาดเลย ที่ว่า แผ่นดินไหว ติดต่อกันมาพี่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อขอโทษขออภัย เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ฝั่งไทยเฮาเนาะคือจังว่า แผ่นดินไหวเห็นในคลิปเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะ แบบเห็นแล้วก็เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเนาะชาวไทยชาวลาวเฮาเนาะอยู่ทางพุ่นก็ได้ เพื่อจะกูจะคนเนาะระวังตัวกันเองแต่พี่น้องไว้กะลุงหนวดก็ได้แต่ ส่งกำลังใจให้เนาะพี่น้องเห็นในคลิปก็โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำตาก็สิไหลเนาะพี่น้อง อืม มาอะไรก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเด้อพี่น้องเนาะ พามาก็อยู่กับทางเรือนน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ น้อง ก็ เนาะ พาเพื่อนเพิ่น อย่างที่
ไปเฮ็ดหยังมาคือเปียกตั้งน้ำบ่ ไปตักอยู่แซ่เนาะ
อืม
โอ
อ๋อสบายดี้เด้อน้องเด้อ เด้อเด้อเด้อ
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวให้หันหน้าน้องเลย
เขาเป็นนายยันมืดด้วยพี่น้องนี่เนาะ
ขึ้นทางในมันสิมืดได้น้องเอ้ย
เพราะว่า บรรยากาศ ก็อันนั้นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย
พักตะกี้แต่ไฟแล้วนะพี่น้อง
มายามขึ้นไปก่อน สภาพเพื่อนซานเพิ่นก็เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ยังบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นกันอยู่กับจักคนพี่น้องเว้ยเนาะ ครับ โอ้ยมัน นอน อยู่วันดีขึ้นดี ลมพัดเอากับ ไปพอแห้งนี่พี่น้องพี่น้องลมแห้งแห้งพูพี่น้อง ให้ทั้งพี่น้องเบิ่ง อ๋อควันแบบขโมงโชงเชงเลยพี่น้องควันจักควันอย่างต้อยยานี่นี่ แบบมือตาแทบบ่ขึ้นเลยลุงหนวดตอนนี้ อ๋อตัว
ที่ไม่มากกะสิแหละพอสัมภาษณ์ว่าน้องทุกข์น้องยากแล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาฝากบางเทื่อก็เนาะ
โดย
อ่ามาถามไทยเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ่อหม้อแหกแตกกระโปะนี่มีจักไว้นี่น้องคือบ่เห็น
โดย
ถ้วยเจ้านี่มีจัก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 ไว้นะ
เสือเอาไว้อยู่ลุง
เอาไว้อยู่รวมนำบ่
โดย
อืมอันนี้ต้องต้องไปตักเดี๋ยวเราเห็นเนาะ เจ้าบ่หาบขึ้นมานี่
หาคุณ
หาบน้ำนะ
เด้ออาบอยู่น้ำ
หาบน้ำเพ
อืม
อ๋อน้ำซี
อืมอืม
น้องน้องซีนั่นน้อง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 ออยบ่
โดย
นางอ้อย
อ๋อ
นางออย
นางออยนี่ว่าน้องออยเนาะ
อืม
อ้าย
อ่าก็พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ยังน้อยอยู่สิบเจ็ดปีเนาะ
อ๋ออยู่เจ็ดปี
นี่เฮือนก็น้อยพร้อมพี่น้องเอ้ย เออผ้าห่มผ้าแพรได้น้องพอได้ห่มอยู่บ่
มีมีสองมันสามโฮมเลยนะ
ฮะ
มีวังสองสามอัน
มีอยู่สองสามผืน
โดย
สิแกะใส่เรียบร้อยแล้วบ่
ไส้เดียวเปื่อน
อ๋อ บัดเสื้อผ้าหน้าแพรเลยพอได้ใส่อยู่บ่
มีอยู่ ประมาณ
อืม
สองสามโตสี่โตเลยนะ
อืมบ่มีมีบ่กี่โตนึงซะเนาะ
โดย
อ๋อ ซื้อเองบ่น้องหรือว่าไผ
บางก็ซื้อบางก็ เอ้ยน้องให้
อืม
อ้าวตาย
อันอันอ้ายอย่าว่าซั่นว่าซี้เด้ออันขัดสนที่สุดในเรือนในชานเจ้านี่ในตอนนี้แม่นหยังน้อง
หา <coughs> ข้าวกิน
ข้าวกินบ่ตามหลักตอนนี้
โดย
อ๋อ
อ๋อ
เบิดแล้วบ่อันเจ้าว่าซาวสอบล่ะ
หมดแล้วยังแต่กินหาเช้ากินค่ำ
กินหลายดิ
หาเช้ากินแลงลืมเลย
เพิ่นก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่อยู่เด้ เนาะแปดคน
เออๆๆ เออ
มีลูกไผ่แล้วเลยไผ่
จะมีลูกไผ่แล้วเนาะอื
อื
มีลูกไผ่
ม
ม
แต่ว่าบ่มีเงินแต่งเขาเมื่อคือลูกไปชู้เขาอีก
อืม
อ๋อแปลว่ามีเพิ่นมีอ้ายอีกผู้หนึ่ง
เอออายติดผู้นี้
อ๋อ
อื มขัดสนสุดนี่แม่นข้าวเนาะน้องเนาะกินตอนนี้
โดย
ที่จะว่าที่ว่าขัดสนในในในครอบในครัวตอนนี้ เออๆบัดเรือนชานหลังใหม่เด้ซะบ่คิดสิอยากไล่บ่น้อง
อยากได้อยู่แต่ <laughs> บ่มีหยังสิหา
อ่าเอ้ยคนเรื่องอยากไล่มันก็อยากไล่แหล้วเนาะมันหักเพื่อกำลังเราเนี่ยมันบ่หลายเนาะเพิ่นเนาะอืมๆอา
เอาค่ะชนะหนึ่งลายเกะผู้ชายกันตระ
อ่าถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องมาเยี่ยมมายามทางน้องออยแล้วก็ยังเว้าหยังบ่เป็น
โดย
เข้าไปลูกเอ้ยลูกน้อยให้แล้ว
พี่น้องเนาะ อ่า มีลูกน้อยบ่
พุ่นลูกน้อยนอนอยู่ในกลาง
เออ
มีน้องน้อยอีก
โดย
อาๆๆว่าดอกพี่น้องเอ้ย
อื ม ของน้องคนที่สี่ของเราได้นี่นะ
อันนี้บ่คนที่สี่
แม่น
อืมอืมๆๆยังเด็กน้อยอยู่เนาะโดยๆ
อายุสิบเจ็ดปีเตี้ย
แม่น
ไปหา
เจ็ดปี
มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้เนาะกดมันกดตอก็คือสิเบิดเตี้ย
โดย
รถ
พักผ่อน
รถจักรรถหยังเลยซะน้องมีอยู่บ่
อืม
บ่มี
เอาน้องเฮ็ดได้ไดซะเวลาไปหั้นไปนี่
<laughs> ย่างเอาบางคนก็ขี่นำหมู่ไป
ย่างเอาคือขี่นำหมู่
โดย
บัดเราเจ็บเราเราเป็นไข้เป็นหนาวเดะซะยืมเอา
ยืมรถน้าบ่าวก็
อืมอืมๆๆอยู่บ้านนี่มีโรงเรียนมีมีโรงเรียนบ่
บ่ โรงเรียนอยู่บ้านห้วยยูพู้น
อ๋อเจ้าก็พอเขียนได้อ่านออกอยู่บ่
ออกอยู่
ออกอยู่ครับพอเพิ่นตั๋วบ่ได้นะเนาะอื
โดย
มอือๆๆเอามีแต่ว่าถือว่าเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็อ่ามีแต่ว่าอ้ายสิขอตัวกลับเมือก่อนเด้อ
โดย
เอ่อมื้อหน้ามื้อหลังอ้ายสิมาเยี่ยมมาถามข่าวถามคราวได้อยู่แล้วบ่
โดย
มาลิ้นนำคือนำไร่อยู่แล้วบ่
โดย
เออๆๆๆพี่น้องเนาะปลาแดกแป้งนัวอยู่ในเรือนในชานพอได้กินอยู่บ่
บ่
บ่มีบ่
โดย
<laughs> มีแต่หัวมีแต่ยิ้มพี่น้องเนาะเออเบิ่งเงินให้น้องนำก่อนพี่น้องเนาะสิมีอยู่บ่เนาะอ่าเบิดเงินน่ะพี่น้องเอ้ยมาอยู่อ่าไชโปนก็ค่อนข้างจะหลายมื้อเลยเนาะเอ่อมีแต่ว่าอ้ายสิเอาเงินให้พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวในครอบในครัวเจ้าเด้อน้องเด้อเนาะ
โดย
ถ้าสิซื้อหยังก็แล้วแต่หรือว่าซื้อบัตรเติมเงินพอได้แชตก็แล้วแต่เจ้าเนาะ
โดย
อ่ามีสัญญาณอยู่ดอกบัดนี้
มี
เออๆๆอ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะก็นี่เป็นเงินส่วนตัวบ่ยาวเองเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่มอบให้ทางน้องออยเด็กน้อยสิบเจ็ดปีอยู่นำพ่อนำแม่อยู่ตอนนี้เรือนชานก็หลังน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าส่วนมากนี่บ่ได้อยู่เรือนบ่น้องอ่ะโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยส่วนน้องนี่ส่วนมากน้องอยู่เรือนอยู่บ่
นอนบ่ นอนนำหมู่
อ้าวเจ้าบ่ได้นอนอยู่นี่บ่
บ่ นอนเรือนหมู่
อ๋อไปนอนเรือนหลังใดน่ะ
เรือน เรือนก่ออยู่นั่นเด้ อยู่แคมทาง
อ๋อคือได้ไปนอนอยู่หั้นอยู่นี่มันบ่พอนอนบ่
นอนนำหมู่สามคน
อ๋อ
บ่ได้นอนเรือน
ว่าง่ายๆเรือนตัวนี้เจ้าบ่ได้นอน
บ่
มันบ่มีหม้องนอนเนาะ
โดย
โอ้ เออๆๆไปนอนเรือนหมู่หมู่บ่เว้าบ่ซั้นเนาะ
บ่นอนแต่ข้อยยังน้อยอยู่ตอนนี้
เรือนหมู่หรือเรือนพี่น้อง
เกินหมู่
อืม อือๆๆๆจ้าๆพี่น้องเอ้าหมู่
เพื่อนเพิ่นนอนก็คือว่ามันเต็มเลย
ให้มันเต็มเนาะ
เนาะโอ้ ก็มีกั้นห้องด้วยพี่น้องข้างในพุ่นเลย
อืมๆๆอ่าสไตล์คือน้องน้ำนะนี่เนาะพี่น้องเอ้ยอืม
อืม อื ม
เรือนเรือนน้องน้ำก็คือกันพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าของน้องน้ำน่ะมันใส่แรงอะเนาะ อันนี้ก็พอๆกันนอนบ่น้องเนาะ อื
โดย
ม ไปสามีแต่ว่ายินดีที่รู้จักกันนะน้องเด้อเนาะ
โดยครับ
อ้ายชื่อบ่าวยาวเอาสบายดีก่อนนะน้องเด้อเนาะมีแต่ว่าอ้ายสิมาหลิ้นนำใหม่เนาะคุยกับลุงหนวดถ่าก่อนก็ได้เนาะ
ว่าดี
เลย
โดย
อ่ะ
อ้ายขอไมค์ขึ้นหน่อย ตัวนี้ ขอโทษ
อ่าตัวเนาะเพื่อนครัวเพิ่น เนาะ ถ้วยบวงทองจองคือสิบ่มีหยังเด้เนาะพี่น้องคือสิมีเท่านี้หรือบ่หรือว่าได้ โอ้พี่น้องเว้ย อืมมันยังคก คกกันว่าเจ้าตำให้อยู่กินว่าน้อยๆน่ะ
โดย
อ้าวหูยพี่น้องคกเพิ่นนี่พี่น้อง เนาะ คก อันนี้โอ้ตาย อ้าวพี่น้องครับลูกบัวระวังเนี่ยนี่ว่าแตกได้ได้นี่ โอ้ ฝนตกฝนดินนี่พระเข้าไปได้เนาะ
โดย
พี่น้องเว้ย เพื่อนน้ำเพิ่นอ๋อขี้ฝุ่นเนาะ
ฝุ่นลงเมื่อกี้
ฝุ่น เอาเดี๋ยวเขาในมองนี่เป็นมองนอนบ่นี่ไปนี่นี่
บ่เอาไว้เครื่อง
ฮะ
เอาไว้เครื่อง
โอ้เอาไปเครื่องมาซื้อเนาะทางนั้นเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อ่าตัว ภาพเป็นการนักหน่วงก็เติมหนึ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้ธุรกิจเขาเนาะ
โดย
อืมกินข้าวกินน้ำพี่น้องเลย ครับ ได้ชื่ออัน มุกปลา ครับป่นปลาพี่น้องไว้ทางน้องเพิ่นเนาะ ครับ หมูว่า สิตึกปากเพิ่นนี่บ่เนาะน้องดอกก็ซื้อน้ำตลาด <laughs> มีแต่ปลาเนาะ ทั้งอยู่แถวนี้นี่จะไปหาอยู่หากินจะไปแบบนี้
จังแหละไปเก็บหอยอยู่ในนา
เก็บหอย
เก็บหอยไปหาหน่อไม้
อ๋อ เก็บหอยหาน้ำไม้น้ำมันเนาะ
โดย
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นหลักก็คือหาหอยเนาะหาน้ำไม้อย่างจังซั่นเนาะ
โดย
แต่ยามนี้ ก็หาลำบากแน่เนาะ มันบ่ค่อยมี นะ <laughs> พี่น้องเพราะว่ามันก็ ช่วงนี้เป็นช่วงแห้งแล้งบ้านนี่เพิ่นเอิ้นบ้านหยังไง
บ้านแกงคง
ฮะ
บ้านแกงคง
บ้านแก้งคง
โดย
อืม บ้านแก้งคงเนาะพี่น้อง อัน ถ้าอยากรู้จักลุงหนวดอันชื่อช่องลุงหนวดเจ้าพิมพ์กับไป
โดย
ว่าลุงหนวดฮู้แล้ว
โดย
มาจากทีมงานสายบุญ
โดย
แบบช่วยเหลือคนทุกข์ได้ยากนี่แหละ
โดย
เนาะที่ว่าอ่า กับ ขาดเคินใน การอยู่การกินหม่องชดหม่องเศร้า
โดย
น้อง เนาะ อืม แต่อาทิตย์หนึ่งแน่แน่ๆคือตอนนี้ขาดเคินหลักๆก็คือ ชีวิตประจำวันนี่คือเข่าเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวถ้วยบวงเจ้ามีเท่านี้บ่นี่นะ
อยู่อยู่ลุมนี่แหละ
อ๋อ
ประมาณสามสี่ถ้วยห้าถ้วยอันนี้ บ่หลาย
อืม กินได้แล้วก็ เนาะพี่น้องคือเห็นแล้ว คกเพิ่นก็ทำกับปั้นเนี่ยพี่น้องเว้ย <laughs> ถ้าตำหูมือเฮนี่คือสิ
มันตำบ่ได้ซ้ำ
ตำบ่ได้แม่นบ่
โดย
อ่าน้อยเนาะพี่น้องเว้ย ตำหูก็ตำบ่ได้ตำตำหูต้องตำใส่หม้อไปอันนี้ไปจักให้เนาะนี่เนาะ <laughs> อืม อืม แต่เป็น ไอ้น้องเจ้าไปเพิ่นพากันไปใช้ฉัน
ไหน
อ่าอ้ายเจ้านะ
ฮะ
เจ้ามีอ้ายบ่แม่นบ่
มีแล้ว
โอ้อ้ายอ้ายเพิ่น เอาเมียแล้วเนาะ
โดย
อืม ให้เพิ่นเอาเมียแล้วแต่ว่าถ้าได้แต่งจังซี่บ่แม่เจ้าว่ากินนี่
โดย
อืม บ้าน อัน นี่กับน้องๆยังบ่เคยเข้ามาเทื่อพี่น้องเข้ามาเป็นครั้งแรก <laughs> เป็นเคส ใหม่เด้อพี่น้อง ที่ว่าได้เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องออยพี่น้องเว้ย อืม สภาพเพื่อนซ่านเพื่อนเนาะก็คือว่าเนอะ แต่เฮือนอันนี้นะจ๊ะเฮือนเป็นเฮือนไผนี่
เพื่อน ป้า
เฮือนป้า
โดย
อ๋อ เนาะ ก็ เจ๊ต่างกันต่างกันเนาะพี่น้องเว้ยเอาเพิ่นยังเพิ่นเพิ่นอยู่อยู่ว่าชั่วโมงนี้ก็ได้
อยู่
อยู่
โดย
อันนั้นน่ะยาย
เขาไปแล้ว
ฮะ
แล้วเขาไปแล้วเขาอยู่ผู้เดียวเขาแหละ
โอ้ เออนี่ได้
โดย
โอ้เฮือนป้าแท้ๆนี่บ่
โดย
อืม ลุงหนวดคิดว่าบ่มีคนอยู่เลยนะ
พระเจ้าเขาไปแล้วได้ดับสองสามอาทิตย์นี้
แล้วไปใช่
แล้วเขาไปเฮือนลูกเขา
อ๋อ ไปเฮือนลูกเพิ่น
โดย
อืมอืมอืม นี่ เนาะ ลุงหนวดก็ ยังบอกบ่เก่งเนี่ยพี่น้องอีสานทางน้องเพิ่นก็ ยังบ่ค่อยรู้จักกันเนาะเพิ่นก็ยังเว้าบ่เก่งพี่น้องเลย เว้าง่าย จากคนอยู่ไสอยู่เมืองใดแขวงใดเนาะมา อ่า ถามเพิ่นโลดเพิ่นก็อยากอายอยากเขินแน่ๆเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นสาวเติบเลยเนาะ อายุสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยซ้ำกับลูกลุงหนวด
โดย
พอลุงหนวดมีลูกซ้ำเดียวกับเจ้าเด้
โดย
<laughs> ลูกลูกกกอ่ะสิบเจ็ดปีซ้ำเดียวกันเลย พี่น้องเอ้ย หาน้องท่านกาลุงหนวดก็ใช่อ่า ลำลาเลยเนาะให้ทั้งน้องเพิ่น ลำลาทั้งพ่อแม่น้องพี่เลยเนาะอ่าน้องก็จะจบคลิปเนาะ
โดย โดย
เอออาสบายดีเด้อน้องเด้อเอ้ย เนาะสภาพเรือนซานเพิ่นก็พี่น้องเลย อืม มีขีดไฟเฮือนครัวเนาะ ผมหุงก็มีพี่น้องแต่บ่มีครกตำ เนาะ สภาพก็ แตกต่างกันกับตอนที่เฮือนน้องน้ำเฮือนซีพี่น้องเว้ย เนาะ นี่ก็เป็นเฮือนพี่น้องเพิ่นด้วยกันพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงหนวดก็ได้กลับมา ทักทายทั้ง น้อง หอยเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเคสเคสใหม่พี่น้องเลยเนาะ เขามาแวะเวียนมาถามเพิ่นพี่น้องเลย ถามก็ลุงหนวดก็บอกของบอกเองแน่เนาะพี่น้องครับ ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะแฟนพี่น้องซีเบิร์ดจุกูจุคนเนาะ ที่ว่าบางทีคำตามบอกเลยบอกบ่ถือบ่ต้องเนาะพี่น้อง อ่ะกับพี่แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่า ให้ทั้ง ลุงหนวดได้เด้อเพื่อลุงหนวดจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทางพ่อแม่พี่น้องพี่ได้เบิ่งได้ชมไปเรื่อยเนาะก็ ให้พ่อแม่พี่น้องพี่อยู่ดีมีแรงเบิดจุกูจุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี